นิยายเสียง ตอนที่ เก้าร้อยเจ็ดสิบเอ็ด ถึงแดนเทพอาเคียน โหลหลานเฟิงรู้สึกโล่งใจผมจะรอคำตอบจากคุณครับคุณซู ทันใดนั้นก็มีเสียงมาจากความว่างเปล่าคุณซู ผู้หญิงที่มีรูปร่างเย้ายวนค่อยๆเดินออกจากความว่างเปล่าเธอสวมชุดสีดำที่พลิ้วใสราวกับมีชีวิตเห็นได้ชัดว่าไม่ใช่เสื้อผ้าธรรมดามันต้องเป็นสมบัติที่มีพลังเทพ ในที่สุดฉันก็ได้เจอคุณคุณซูฉันได้ยินมาว่าคุณเพิ่งกลับจากสภาเทพอมตะและกำลังจะเดินทางอีกครั้งฉันสงสัยว่าคุณสนใจที่จะสำรวจหอคอยมิติของตระกูลฟิลไหมคะหญิงสาวสวยกล่าวด้วยน้ำเสียงอ่อนโยน การแสดงออกของโหลหลานเฟิงเปลี่ยนไปเล็กน้อยหลังจากเห็นเธอเขาพูดอย่างเคร่งขรึมหอคอยมิติไม่เหมือนเดิมอีกต่อไปแล้วไม่ใช่หรออสูรร้ายทั้งหมดที่อยู่ข้างในได้รับการฝึกให้เชื่องแล้วแม้แต่รุ่นน้องในตระกูลของคุณเองก็ไม่ได้อะไรจากการฝึกฝนที่นั่นไม่มีอันตรายใดที่จะถูกพบขณะสัญจรไปรอบๆสถานที่นั่นมันจึงไม่ค่อยมีศักยภาพ เข้าใจผิดแล้วผู้หญิงคนนั้นมองไปที่โหลว่าหลานเฟิงมีอสูรร้ายหลายพันล้านตัวในหอคอยมิติตระกูลของฉันจะทำให้พวกมันทั้งหมดเชื่องได้ยังไงเราใช้ทหารรักษาการเพียงบางส่วนเพื่อป้องกันไม่ให้ลูกหลานของเราเป็นอันตราย นอกจากนี้อลิสาฟินซึ่งเกิดเมื่อเจ็ดร้อยปีที่แล้วไม่ได้มีความหมายอะไรต่อตระกูลโหลหลานเฟิงเลยใช่ไหม การแสดงออกของคุณเฟิงเปลี่ยนไปเล็กน้อยอีกครั้งอลิสาเป็นอัจฉริยะที่โดดเด่นที่สุดของตระกูลฟิลซึ่งไม่เคยมีมาก่อนในช่วงพันปีที่ผ่านมาและเธอก็ได้บรรลุถึงสภาวะเทพดวงดาวแล้ว เธอจะสามารถกลายเป็นหลอดสวรรค์ในสักวันหนึ่ง คุณซูตระกูลฟิลขอเชิญคุณมาเป็นแขกของตระกูลเราคุณไม่จำเป็นต้องทำอะไรนอกจากตอบรับคุณจะได้รับสิทธิพิเศษของแขกระดับหนึ่งผู้หญิงคนนั้นประกาศ ใบหน้าของโหลหลานเฟิงเย็นชาหลังจากที่เธอพูดอย่างนั้น ซูผิงรู้สึกประหลาดใจเล็กน้อยเขาไม่ได้คาดหวังว่าจะได้รับความนิยมขนาดนี้ผู้อาวุโสสองคนนี้เป็นสภาวะเทพดวงดาวแต่พวกเขาก็เดินทางมาเพื่อส่งคำเชิญอย่างสุภาพ ซูผิงปฏิเสธพวกเขาทางอ้อมผมขอเวลาพิจารณาเรื่องนี้สักสองสามวัน โหลหลานเฟิงพูดกับซูผิงทันทีว่าคุณสู่ตระกูลโหลหลานสามารถให้ทุกอย่างที่ตระกูลฟิลสามารถให้ได้ผมจะส่งวัตถุดิบที่คุณต้องการมาให้ทันที ซูผิงพยักหน้าและโบกมือให้พวกเขาจากนั้นเขาก็กลับไปในร้าน โหลหลานเฟิงโล่งใจเมื่อเห็นซูผิงรับวัตถุดิบแม้ว่าจะไม่ยอมรับคำเชิญของเขาในในที่สุดเขาก็ยังเป็นหนี้บุญคุณสำหรับวัตถุดิบดังกล่าว ตามแหล่งข่าวของเขาชายหนุ่มได้เข้าสู่อันดับราชาเทพในเวลาเพียงสามปีหลังจากชนะการแข่งขันและเขาก็เป็นเพียงแค่ระดับดวงดาว ว่ากันว่าหลอดสูงสุดได้ห้ามไม่ให้เขาออกจากสภาเทพอมตะจนกว่าเขาจะสามารถเอาชนะนักรบในสิบอันดับแรกของอันดับราชาเทพ ความจริงที่ว่าซูผิงกลับมาถือเป็นคำบอกเล่าว่าเขาทำสำเร็จแล้ว มันช่างน่ากลัวเสียจริง เขาจะไม่มาที่นี่และทำตัวประจบสอพลอถ้าซูผิงเป็นแค่ผู้บ่มเพาะสภาวะชะตากรรมที่เก่งที่สุดในจักรวาล ท้ายที่สุดในฐานะยอดฝีมือสภาวะเทพดวงดาวเขาไม่จำเป็นต้องเอาใจใครเลยยกเว้นสภาวะเทพอมตะอย่างไรก็ตามตระกูลของเขาส่งเขามาทันทีหลังจากทราบข่าว การไปถึงสิบอันดับแรกของอันดับราชาเทพในขณะที่ยังคงเป็นระดับดวงดาวนั้นน่ากลัวกว่าการเป็นแชมป์ของจักรวาลเสียอีก ในทางปฏิบัติซูผิงจะกลายเป็นหลอดสวรรค์ทันทีที่เขาไปถึงสภาวะเทพดวงดาว หากโชคดีจะมียอดฝีมือสภาวะเทพอมตะในจักรวาลเพิ่มอีกคนในอีกหมื่นปีข้างหน้า ศักยภาพของผู้ชายคนนี้คือเหตุผลที่ตระกูลโหลหลานเต็มใจที่จะลงทุนในตัวเขาการดำเนินการในขณะที่ซูผิงยังอ่อนแอจะนำมาซึ่งผลตอบแทนมหาศาล ผู้หญิงที่อยู่ใกล้เคียงขมวดคิ้วเล็กน้อยเมื่อซูผิงหันหลังกลับและจากไปแต่แล้วเธอจำความลับที่เธอได้ค้นพบและถือว่าทัศนคติที่ไม่ใส่ใจของเขาต่อหน้าสภาวะเทพดวงดาวนั้นเป็นเรื่องที่เข้าใจได้ท้ายที่สุดแล้วเขาจะแข็งแกร่งกว่าพวกเธอมากเมื่อเขาไปถึงสภาวะเทพดวงดาว ตระกูลโหลหลานมีหนึ่งวัตถุดิบที่เขาต้องการฉันสงสัยว่าเขาจะสนใจสิ่งนั้นหรือไม่ผู้หญิงคนนั้นคิดเธอมีความรู้สึกสังหรณ์ใจหอคอยมิติดูเหมือนจะไม่น่าสนใจพอ ท้ายที่สุดซูผิงได้รับทรัพยากรมากมายจากอาจารย์ของเขาหอคอยมิติไม่ใช่สถานที่ฝึกฝนที่เขาต้องการ วืดสภาวะเทพดวงดาวอีกสองคนปรากฏตัวขึ้นเมื่อซูผิงกลับเข้าไปในร้านของเขาทั้งคู่ต่างประหลาดใจที่เห็นโหลหลานเฟิงและผู้หญิงจากตระกูลฟิว ดูเหมือนหลายคนรู้ว่าเขากลับมาแล้วผู้หญิงจากตระกูลฟินพูดเยาะเย้ย ที่ซูผิงท้าทายอันดับราชาเทพไม่ได้ถูกเผยแพร่มีคนจำนวนมากเกินไปให้ความสนใจกับเขาเนื่องจากชื่อเสียงของเขาจากชนะการแข่งขันสุดยอดอัจฉริยะระดับจักรวาลเมื่อสามปีก่อนผู้เฒ่าหยานไม่ได้เก็บเป็นความลับนั่นคือเหตุผลที่หลายองค์กรได้เรียนรู้เกี่ยวกับข้อตกลงระหว่างซูผิงและเซินหวง เมื่อรู้อย่างนี้ทุกคนก็ต้องตกใจเมื่อเห็นว่าซูผิงกลับมาจากสภาเทพปอมแล้ว ไม่รู้ว่าเซินหวงจะให้เขาออกมาเป็นข้อยกเว้นหรือเขาปฏิบัติตามเงื่อนไขแล้ว แต่ความเป็นไปได้อย่างที่สองน่าจะเป็นไปได้มากกว่าท้ายที่สุดเทพอมตะจะไม่ค่อยกลับคำมันเป็นโชคชะตาเขาสามารถประจันหน้ากับเจ้าดวงดาวได้ในขณะที่อยู่ในระดับดวงดาวเขาย่อโลกใบเล็กในขณะที่ยังคงอยู่ในสภาวะชะตากรรมแต่ฉันไม่คิดว่าเขาจะใช้เวลาเพียงสามปีในการเอาชนะอัจฉริยะในอันดับราชาเทพผู้มาเยือนรายใหม่กล่าวด้วยความรู้สึกที่หลากหลาย เขาคิดถึงแต่เรื่องของซูผิงเขาได้รับแต่งตั้งจากตระกูลให้มาเชิญซูผิง โปรดรายงานว่าตระกูลเมียนขอพบคุณซูชายชราร่างผอมบางพูดกับอวินมู่อย่างสุภาพ อวินมู่ส่ายหัวและกล่าวว่าคุณซูเพิ่งบอกกับฉันทางกระแสจิตว่าเขาจะฝึกอย่างสันโดษสองสามวันและจะไม่พบใครในระหว่างนี้ เธอค่อนข้างตกใจและคิดคำตอบไม่ออกเนื่องจากเธอไม่คาดคิดว่าจะมีสภาวะเทพดวงดาวจำนวนมากมาเยี่ยมซูผิงเธอรู้ว่าเขาเป็นอัจฉริยะอันดับต้นๆของมนุษยชาติแต่ยังไม่เติบโตเต็มที่มีอัจฉริยะของมนุษย์จำนวนมากเอในประวัติศาสตร์ที่เสียชีวิตตั้งแต่ยังเด็ก ฝึกอย่างสันโดษชายชรามึนงงเล็กน้อยและพูดอย่างช่วยไม่ได้ผมได้ยินมานานแล้วว่าคุณซูเป็นผู้บ่มเพาะที่ขยันขันแข็งตอนนี้ได้เห็นกับตาแล้ว ยอดฝีมือสภาวะเทพดวงดาวที่กล้าหาญอีกคนหนึ่งยิ้มและเพียงแค่รอซูผิงเพื่อแสดงความจริงใจของเขา ยอดฝีมือเหล่านั้นลอยอยู่กลางอากาศผู้คนที่รอต่อแถวต่างตกตะลึงจนไม่กล้าแม้แต่จะหายใจ แม้ว่าสภาวะเทพดวงดาวจะควบคุมกลิ่นอายของพวกเขาแต่แรงกดดันตามธรรมชาติของพวกเขายังคงสร้างความหวาดกลัวให้กับทุกคนทำให้พวกเขารู้สึกว่าพวกเขากำลังมองเทพ ตระกูลโหลหลานตระกูลฟิลฉันได้ยินมาว่าตระกูลโหลหลานมียอดฝีมือสภาวะเทพดวงดาวและธุรกิจมากมายในเขตดวงดาวต่างๆเกมและรายการยอดนิยมมากมายผลิตโดยพวกเขาเช่นกันเป็นตระกูลที่ร่ำรวยและมีอำนาจมีคนกระซิบในฝูงชน พวกเขาอยู่ในยุคอวกาศโหลหลานอยู่ไกลกว่าที่พวกเขาจะสามารถเข้าถึงได้ แต่ผู้คนรู้บางเรื่องเกี่ยวกับพวกเขาจากอินเทอร์เน็ตพลังที่ตระกูลแสดงให้เห็นผิวเผินนั้นตกตะลึงพอสำหรับพวกเขาแล้วนักวิทยาศาสตร์จากตระกูลของพวกเขามีชื่อในหนังสือเรียนเกี่ยวกับดาวเคราะห์หลายดวง ผู้มาเยี่ยมเกี่ยวข้องกับตระกูลที่น่าสะพรึงกลัวนั้นใช่ไหม ที่พื้นดินทั้งชายหนุ่มในชุดขาวและลุงของเขาต่างก็หวาดกลัวกับการมาถึงของยอดฝีมือเหล่านั้น โดยเฉพาะลุงเว่ยที่ตัวสั่นและพึมพำพวกเขาล้วนเป็นสภาวะเทพดวงดาว ชายหนุ่มที่อยู่ข้างๆเขารีตาและถามด้วยความตกใจพวกเขาไม่ใช่เจ้าดวงดาวหรอ ไม่เจ้าดวงดาวไม่มีกลิ่นไอแบบนั้นลุงของเขาพูดด้วยน้ำเสียงสั่นเครือ ชายหนุ่มตกตะลึง ภายในร้านซูผิงตรวจพบรัศมีของสภาวะเทพดวงดาวอีกสองคนหลังจากปิดประตูเขาแน่ใจว่าพวกเขามาโดยมีจุดประสงค์เพื่อเชิญเขาเหมือนกัน โจแอนนาเหลือบมองซูผิงและพูดว่าตอนนี้นายดูจะดังทีเดียว ซูผิงพยักหน้าผู้ชายที่หล่อเหลาอย่างฉันต้องโด่งดังเป็นธรรมดา โจแอนนากลอกตาแต่ถังยู่หรานพูดด้วยเสียงต่ำพวกเขาแข็งแกร่งแค่ไหนฉันรู้สึกว่าพวกเขาไม่สามารถเข้าถึงได้เหมือนกับพี่หญิงเขียว พวกเขาทั้งหมดเป็นสภาวะเทพดวงดาวซูผิงตอบ ถังยู่หรานตกตะลึงกับคำตอบของเขาปากของเธออ้าเปิดเล็กน้อยตกใจเกินกว่าจะพูดอะไร เธอไม่ใช่เด็กที่โง่เขลาอีกต่อไปเธอรู้ลำดับชั้นพลังบ่มเพาะในสหพันธ์และรู้ว่ายอดฝีมือสภาวะเทพดวงดาวอยู่ที่ด้านบนสุดของปิรามิด เหนือพวกเขาคือเทพอมตะที่ปกครองจักรวาล หลังจากที่เห็นว่าถังยู่หรานตกใจขนาดไหนซูผิงก็แซวเธอว่าพยายามให้หนักขึ้นเธอมีโอกาสที่จะก้าวขึ้นสู่สภาวะเทพดวงดาวเช่นกันไม่จำเป็นต้องอิจฉาพวกเขา ถังยู่หรานมีความหวังในแววตาและถามเขาว่าจริงเหรอ พยายามให้มากๆซูผิงกล่าวด้วยรอยยิ้ม โจแอนนาเห็นดวงตาของถังยู่หรานเต็มไปด้วยความปรารถนาและความตื่นเต้นเธอจึงเสริมด้วยความเฉมยว่าเธอไม่สามารถทำให้สำเร็จได้เพียงแค่พยายามอย่างหนักพรสวรรค์เป็นสิ่งสำคัญ ถังยู่หรานเม้มริมฝีปากและพูดว่าเธอกำลังหมายความว่าฉันไม่มีความสามารถเพียงพอหรือ ฉันอ่อนแอเกินไปเหรอ ถังยู่หรานรู้สึกไม่พอใจแต่เธอก็รู้สึกจุกๆเห็นได้ชัดว่าซูผิงพยายามปลอบโยนเธอมันเป็นเรื่องจริงไม่ใช่ทุกสิ่งที่จะได้มาจากความพยายามเพียงอย่างเดียว ซูผิงไม่พูดอะไรต่อเขาเพียงขอให้พวกเธอเตรียมตัวสำหรับการเดินทางไปยังแดนเทพอาเคียน เธอวางแผนที่จะให้ตัวตนเดิมของเธอเดินทางด้วยไหมซูผิงพูดกับโจแอนนา โจแอนนาลังเลอยู่ครู่หนึ่งแต่แล้วก็ส่ายหัวไม่ตัวตนเดิมของฉันอยู่ที่อื่นมันไม่ง่ายสำหรับฉันที่จะย้ายที่อยู่ฉันจะไปที่แดนเทพอาเคียนเพื่อฝึกร่างนี้ฉันจะกลายเป็นเทพแท้จริงเมื่อฉันรวมเข้ากับตัวตนดั้งเดิมของฉันอย่างสมบูรณ์ ตัวตนดั้งเดิมเธอมีตัวตนเดิมด้วยหรอถังยู่หรานอุทานนี่เป็นเรื่องใหม่สำหรับเธอ ท่านหญิงเขียวพูดด้วยรอยยิ้มว่าสภาวะเทพดวงดาวทุกคนสามารถพัฒนาร่างกลับชาติมาเกิดได้ไม่ใช่เรื่องแปลก หลังจากฟื้นจากอาการช็อกถังยู่หรานก็ทำหน้ายาวแล้วพูดว่าถ้าอย่างนั้นฉันเป็นคนอ่อนแอคนเดียวในร้านนี้ที่ไม่มีภูมิหลังที่แข็งแกร่งเลยอย่างนั้นหรอ เพิ่งรู้ตัวหรือไงอีกสามคนมองเธอด้วยความแปลกใจ ถังยู่หรานพูดไม่ออก เมื่อพวกเขาไปเตรียมตัวซูผิงก็ไปและเคลียร์ที่เก็บของเขาเพื่อเตรียมการเขาพาหญิงสาวทั้งสองไปที่ล็อบบี้และเรียกหน้าต่างสถานะที่พวกเธอมองไม่เห็น สนามบ่มเพาะชั้นนำอยู่ที่ด้านบน มันมีไม่มากนักซูผิงเห็นว่าแดนเทพอาเคียนอยู่ในอันดับที่ห้าถัดจากชื่อคือคำอธิบายของสนามบ่มเพาะเป็นอาณาจักรที่เกิดในความโกลาหลเป็นที่อาศัยของเหล่าเทพ ค่าเข้า เก้าพัน ยืนยันการเข้าของคุณ ยืนยัน ตรวจพบพนักงานดีเด่นคุณต้องการใช้สิทธิพิเศษที่ได้รับหรือไม่ ใช่ไม่นานหลังจากนั้นหลุมดำที่เหมือนวังวนก็ปรากฏขึ้นปกคลุมและดึงซูผิงโจแอนนาและถังยู่หรานเข้าไป ท่านหญิงเขียวที่อยู่ใกล้ๆเฝ้าดูสิ่งนี้เกิดขึ้นเธอเคยสงสัยมาตลอดว่าซูผิงจะพาโจแอนนาไปที่แดนเทพอาเคียนได้ยังไงเธอไม่คิดว่าจะได้เห็นพวกเขาเคลื่อนย้ายออกจากร้านโดยตรง ท่านหญิงเขียวรู้สึกหวาดกลัวขึ้นมาทันใดพลังการเคลื่อนย้ายดังกล่าวไม่ใช่สิ่งที่ซูผิงสามารถทำได้ เธอไม่สามารถเข้าได้ทุกห้องในร้านจึงมีบางห้องที่เธอยังไม่สามารถเข้าไปได้ความรู้สึกของห้องเหล่านั้นก็ถูกระงับไว้ด้วยซึ่งบ่งชี้ว่ามีสิ่งมีชีวิตที่น่าสะพรึงกลัวซ่อนอยู่ในร้าน แสงแดดที่แห้งและอบอุ่นส่องลงมา ซูผิงรู้สึกอบอุ่นสบายสิ่งเดียวที่ทำให้เขารู้สึกแปลกเล็กน้อยคือร่างกายของเขาหนักกว่าเดิมหลายสิบเท่าโชคดีที่เขาแข็งแกร่งมากและในไม่ช้าก็สามารถเอาชนะความยากลำบากดังกล่าวได้ ซูผิงลืมตาและเห็นโลกสีทองตรงหน้าเขา ท้องฟ้าเบื้องบนนั้นกว้างใหญ่และไม่มีเมฆมีดวงตะวันเจิดจ้าเก้าดวงส่องแสงอยู่บนท้องฟ้าซูผิงประหลาดใจพระอาทิตย์เก้าดวงนั้นดูเหมือนจะเคลื่อนไหวช้า พวกมันกำลังเคลื่อนที่ด้วยความเร็วที่มองเห็นได้ อย่างไรก็ตามพวกมันกำลังเคลื่อนไปในทิศทางที่ต่างกันมันกระจัดไปมาราวกับมีชีวิต ตรงหน้าซูผิงเป็นภูเขาที่งดงามตระการตาเต็มไปด้วยต้นไม้มีวิหารอยู่ที่นั่นด้วย โจแอนนาที่อยู่ใกล้ๆพูดด้วยความงุนงงนี่คือแดนเทพอาเคียนหรอ หญิงสาวกำลังซึมซับทุกสิ่งที่เธอมองเห็นและน้ำตาก็ไหลออกมา ทำไมเธอถึงร้องไห้ซูผิงตกตะลึงกับปฏิกิริยาของเธอ โจแอนนาเช็ดตาตัวเองเธอไม่ได้นิ่งเฉยเหมือนตอนอยู่ในร้านของซูผิงตัวตนปัจจุบันของเธอมีอารมณ์มากขึ้นเธอส่ายหัวแล้วพูดว่าฉันไม่รู้ฉันแค่รู้สึกว่าที่นี่ดูคุ้นเคย ซูผิงตระหนักว่าเธอแค่รู้สึกคิดถึงความหลังอย่างประหลาดที่เธอได้กลับบ้าน พลังเทพที่นี่รุนแรงมากโจแอนนามองไปรอบๆและค่อยๆยับยั้งตัวเองไว้เธอสังเกตสภาพแวดล้อมอย่างระมัดระวังสถานที่นี้ให้ความรู้สึกเหมือนแดนเทพอาเคียนแต่ทำไมถึงมีดวงอาทิตย์ตั้งเก้าดวงฉันจำได้ว่าดวงอาทิตย์หกในเก้าดวงถูกทำลายในสงครามเมื่อนานมาแล้ว ตอนที่เก้าร้อยเจ็ดสิบสองเทพระดับสูง ดวงอาทิตย์หกในเก้าดวงถูกทำลาย ทั้งซูผิงและถังยู่หรานตกตะลึงกับคำพูดของโจแอนนาการต่อสู้ที่รุนแรงแบบไหนถึงสามารถทำลายดวงอาทิตย์บนท้องฟ้าได้ ซูผิงทราบมาจากอาจารย์ของเขาว่าแดนเทพอาเคียนถูกทำลายและสนามรบที่เขาได้รับการทดสอบในอาณาจักรลับทะเลนเทพเคยเป็นส่วนหนึ่งของมันหลุมศพกึ่งเทพก็ด้วยทุกอย่างบ่งชี้ว่ามีสงครามเคยเกิดขึ้นจริงในอดีต เป็นไปได้ไหมว่าแดนเทพอาเคียนได้รับการฟื้นฟูสู่ความรุ่งโรจน์ในอดีตหลังจากผ่านมานานซูผิงถามด้วยความสงสัย โจแอนนายังคงมึนงงเธอมองซูผิงด้วยแววตาเป็นประกายเธอกล่าวว่าจริงด้วยต้องเป็นอย่างนั้นแน่เทพสูงสุดต้องฟื้นฟูอาณาจักรนั่นเป็นคำอธิบายเดียวสำหรับดวงอาทิตย์ที่เพิ่มเติมพวกเขาต้องสร้างดวงอาทิตย์ทั้งหกขึ้นมาใหม่ ซูผิงพยักหน้าดูเหมือนจะเป็นเพียงคำอธิบายเดียวเท่านั้น เกิดอะไรขึ้นที่นี่เทพต่อสู้กับอะไรซูผิงถามด้วยความสงสัย นั่นเป็นความลับโบราณแม้แต่ยอดฝีมือเทพอมตะก็ยังไม่รู้แน่ชัดเกี่ยวกับเรื่องนี้เพราะพวกเขาไม่รู้สถานการณ์ทั้งหมด ขณะที่เธอมองดวงอาทิตย์ทั้งเก้าดวงบนท้องฟ้าโจแอนนาค้นหาความทรงจำของเธอและตอบว่าเรื่องมันยาวฉันเพิ่งเริ่มเดินบนวิธีการบ่มเพาะของฉันอย่างไรก็ตามผู้อาวุโสในตระกูลของฉันบอกฉันว่าสวรรค์พยายามทำลายเหล่าเทพเราต่อสู้กลับเพื่อต่อต้าน สวรรค์ซูผิงและถังยู่หรานต่างก็สับสนเหมือนกัน ถังยู่หรานถามด้วยความสงสัยเธอหมายถึงท้องฟ้าหรอ โจแอนนาเหลือบมองถังยู่หรานแล้วมองไปที่ซูผิงจากนั้นเธอก็พูดว่าไม่ใช่สวรรค์เดียวที่โจมตีอาณาจักรแห่งเทพแต่มีหลายแห่ง ฉันได้ยินมาว่าพวกเขาเพียงแค่ทำตามคำสั่ง ซูผิงเคยได้ยินเรื่องเล่าเกี่ยวกับสวรรค์จากอีกาทองคำเหมือนกันเขารู้ว่าพวกมันเป็นสิ่งมีชีวิตที่เกิดท่ามกลางความโกลาหลในสมัยโบราณและไม่ต้องสงสัยเลยว่าพวกมันมีระดับที่สูงกว่าเมื่อเปรียบเทียบกับสภาวะเทพอมตะ ตามที่โจแอนนากล่าวมีสวรรค์มากกว่าหนึ่ง แม้แต่สวรรค์ยังต้องรับคำสั่งจากใครบางคนสิ่งมีชีวิตนั้นสามารถเป็นอะไรได้บ้างซูผิงอดไม่ได้ที่จะถาม โจแอนนาสั่นหัวเล็กน้อยฉันไม่รู้ฉันอ่อนแอเกินกว่าจะเรียนรู้ในตอนนั้นและตอนนี้ก็ด้วยฉันยังไม่ได้เป็นเทพสูงสุดด้วยซ้ำระดับของฉันต่ำเกินไปที่จะรู้ความลับเหล่านั้น แววตาของเธอเต็มไปด้วยความขุ่นเคืองแต่ไม่นานก็ถูกแทนที่ด้วยความหวังและความมุ่งมั่นเธอเป็นคนที่ไม่เคยยอมแพ้ ถังยู่หรานไม่รู้ว่าพวกเขากำลังพูดถึงอะไรแต่เธอไม่ได้ถามเพราะรู้ว่าเธอยังไม่มีคุณสมบัติพอที่จะรู้อะไรเพิ่มเติมเธอเพียงรู้สึกมีแรงกระตุ้นอย่างแรงกล้าที่จะแข็งแกร่งขึ้นและไล่ตามซูผิงให้ทันเพื่อที่เธอจะได้พูดคุยกับพวกเขาอย่างเท่าเทียมกัน หากสวรรค์อยู่เหนือสภาวะเทพอมตะและมีสิ่งมีชีวิตที่น่าสะพรึงกลัวอยู่สูงกว่าพวกเขาฉันยังอ่อนแอเกินไปจริงๆฉันต้องไปถึงสภาวะเทพดวงดาวให้ได้ก่อนจึงจะเริ่มสืบเรื่องของพวกเขาซูผิงคิด เขาเติบโตอย่างรวดเร็วก็จริงแต่เขาก็ยังหวังว่าเขาจะไปได้เร็วกว่านี้เขาต้องการรู้ทุกสิ่งและค้นหาว่าทำไมโลกที่สดใสแห่งนี้จึงล่มสลาย ตกลงอย่าพยายามจนเกินตัวเรามาที่นี่เพื่อฝึกซ้อม ซูผิงตั้งสติและพูดกับสองสาวว่าเธอไม่จำเป็นต้องกังวลเกี่ยวกับความปลอดภัยของเธอในขณะที่สำรวจสถานที่นี้ไม่มีอะไรที่สามารถฆ่าเธอได้ต่อให้ตายฉันก็ย้อนเวลากลับไปได้ดังนั้นเพียงทำตัวสบายๆที่จะทำทุกอย่างเป็นสิทธิ์ของพนักงานอย่าปล่อยให้โอกาสเสียไป ถังยู่หรานตกตะลึงย้อนเวลาให้เราคืนชีพ ถูกต้อง ในทางกลับกันโจแอนนายังคงสงบเธอเคยเห็นความสามารถของซูผิงในหลุมศพกึ่งเทพ ฉันต้องการตรวจสอบและสำรวจอาณาจักรเทพโจแอนนากล่าวฉันจะกลายเป็นอมตะอย่างแท้จริงถ้าเราได้พบบรรพชนเทพและได้รับคุณสมบัติเพื่อที่ฉันจะได้เข้าอนุสาวรีย์บรรพชน นั่นคือจุดประสงค์ที่แท้จริงของเธอในการมาที่แดนเทพอาเคียนเธอต้องการหาอนุสาวรีย์บรรพชนที่หายไปนาน อนุสาวรีย์บรรพชนซูผิงถามด้วยความสงสัย ใช่แล้วนั่นคือสมบัติล้ำค่าของตระกูลฉัน นายสามารถเป็นเทพแท้จริงได้เมื่อนายสลักพลังชีวิตของนาย นอกจากนี้หากนายฝึกฝนต่อไป นายอาจเติบโตและกลายเป็นเทพโบราณตัวตนที่แข็งแกร่งพอที่จะเผชิญหน้ากับสวรรค์ มันวิเศษขนาดนั้นเลยหรอซูผิงค่อนข้างประหลาดใจ ท่านหญิงเขียวเป็นยาวิเศษยอดฝีมือสภาวะเทพดวงดาวสามารถกลายเป็นราชาเทพได้หากพวกเขากินเธอหรือแม้แต่ยอดฝีมือสภาวะเทพอมตะ เพียงแค่สลักพลังชีวิตของคุณลงบนอนุสาวรีย์ก็สามารถทำให้คุณเป็นเทพแท้จริงได้อย่างนั้นหรอ ซูผิงรู้สึกว่าเทพแท้จริงนั้นไม่มีอะไรโดดเด่น โลกนี้จะต้องงดงามมากในอดีตซูผิงทำได้เพียงถอนหายใจ สมบัติศักดิ์สิทธิ์ดังกล่าวเป็นตัวบ่งชี้ถึงสภาวะเทพอมตะจำนวนนับไม่ถ้วนและสมาชิกที่แข็งแกร่งอย่างไรก็ตามบ้านของพวกเขาพังทลายไปแล้วแม้แต่สหพันธ์ยังไม่สามารถหาทางเข้าแดนเทพอาเคียนได้เขาทำได้เพียงพึ่งพาระบบเพื่อเข้ามาที่สถานที่นี้ เป็นอีกครั้งที่ซูผิงรู้สึกทึ่งกับพลังของระบบ มีเพียงเทพผู้ปกครองเท่านั้นที่สามารถใช้อนุสาวรีย์บรรพชนได้นายยังอ่อนแอเกินไปในขณะนี้บางทีนายอาจขอให้ผู้สนับสนุนช่วยหาโอกาสตอนที่นายก้าวขึ้นสู่ระดับของตัวตนเดิมของฉันโจแอนนากล่าวกับซูผิง เธอไม่ได้กังวลเกี่ยวกับอนาคตของซูผิงเมื่อพิจารณาจากผู้สนับสนุนที่น่าสะพรึงกลัวที่ซูผิงมีอนาคตของเขาน่าจะถูกวางแผนไว้อย่างดีนานแล้ว ตกลงซูผิงพยักหน้าด้วยความตื่นเต้น เขาจะค้นหาสมบัติได้แม้ว่าจะต้องพลิกสถานที่นี้กลับหัวกลับหางตราบใดที่สมบัติยังคงอยู่ในแดนเทพอาเคียน ดูเหมือนว่าจะมีการตั้งถิ่นฐานของเหล่าเทพอยู่ข้างหน้าไปที่นั่นและถามเส้นทางดีกว่าบางทีเธออาจรู้จักชื่อสถานที่นั้นซูผิงกล่าว โจแอนนาพยักหน้า ถังยู่หรานยอมแพ้แล้วเธอติดตามพวกเขาและฟังพวกเขาพูดคุยกัน ฉันเหนื่อยมาก ถังยู่หรานเหงื่อออกและหน้าแดงราวกับว่าเธอป่วยเป็นหวัดหนักไม่นานหลังจากที่พวกเขาเริ่มวิ่งแม้แต่ดวงตาของเธอก็สูญเสียโฟกัส ซูผิงไม่หยุดเขากล่าวว่าสภาพแวดล้อมที่นี่อาจจะรุนแรงเกินไปสำหรับเธอพยายามปรับตัวให้เข้ากับมัน เธอจะแข็งแกร่งขึ้นอย่าลืมดูดซับพลังเทพรอบตัวด้วยมันจะขัดเกลาและเสริมสร้างร่างกายของเธอ ถังยู่หรานไม่รู้ว่าการฝึกได้เริ่มขึ้นแล้วเธอกัดฟันและดิ้นรนต่อไป เธอเกือบสลบเพราะเธอหมดแรงขณะที่พวกเขาเดินไปความคิดที่จะยอมแพ้เกิดขึ้นในหัวของเธอซ้ำแล้วซ้ำเล่าแต่เธอกัดฟันและยึดมั่น เธอรู้ว่าสิ่งเดียวที่เธอทำได้คือยึดมั่น เหมือนที่ซูผิงพูดเธอต้องพยายามให้ดีที่สุด ในทางตรงกันข้ามกับซูผิงและโจแอนนาเธอเป็นผู้บ่มเพาะที่ไม่มีความสามารถและขาดภูมิหลังที่แข็งแกร่งเธอไม่มีอะไรนอกจากความขยัน เธอไม่สามารถเข้าใจหรือร่วมพูดคุยระหว่างการสนทนาของซูผิงและโจแอนนาได้เธอเกลียดความรู้สึกที่ถูกทอดทิ้งมากกว่าความเหนื่อยล้า ในที่สุดถังยู่หรานก็สลบไปเนื่องจากความอ่อนล้า ซูผิงไม่ลังเลที่จะต่อยและฉีกร่างของเธอออกจากกันถังยู่หรานที่สับสนได้รับการฟื้นคืนชีพหลังจากนั้นไม่นาน เธอถามว่าเมื่อกี้ฉันหมดสติไปหรือเปล่าแปลกจังทำไมร่างกายของฉันถึงกลับมามีเรี่ยวแรง อย่างที่ฉันบอกไปเธอไม่จำเป็นต้องกังวลอะไรเลยฉันจะย้อนเวลาและนำเธอกลับมามีชีวิตอีกครั้งหากเธอไม่สามารถอดทนได้อีกต่อไปแค่พยายามมุ่งมั่นไว้ซูผิงกล่าว ถังยู่หรานพยักหน้าอย่างรวดเร็วเธอมีความมั่นใจมากขึ้นหลังจากรู้สึกถึงความแข็งแกร่งในร่างกายของเธอ โจแอนนาเหลือบมองซูผิงเธอรู้อยู่แล้วว่าถังยู่หรานสามารถคืนชีพได้แต่ก็ยังรู้สึกแปลกเมื่อเห็นซูผิงฆ่าเธออย่างรวดเร็ว สิบนาทีต่อมาถังยู่หรานเหงื่อออกอีกครั้งซูผิงจึงฆ่าเธออีกครั้งเพื่อคืนชีพเธอ ในเวลาเดียวกันซูผิงเรียกอสูรของเขาพลังเทพในแดนเทพอาเคียนนั้นหนาแน่นมากจนสามารถแข็งแกร่งขึ้นได้เพียงแค่อยู่ที่นี่ เราเกือบจะถึงที่นั่นแล้ว พวกเขาเข้าใกล้ภูเขาที่พวกเขาเห็นแต่ไกลต้นไม้ทุกต้นที่เติบโตที่นั่นสูงหลายร้อยเมตรในขณะที่อาคารนั้นเก่าแก่แต่สวยงามในแบบของมัน นอกจากนี้ยังมีเสาหินขนาดมหึมาที่มีรูปแกะสลักอย่างสวยงาม จู่ๆก็มีเสียงคำรามออกมาหยุด คนที่แต่งตัวประหลาดกำลังตะโกนในภาษาของเทพโบราณ โชคดีที่โจแอนนาเป็นหนึ่งในนั้นและซูผิงก็เรียนรู้ภาษาถิ่นบางส่วนของพวกเขาระหว่างที่เขาไปหลุมศพกึ่งเทพ วืด วืด คนแปลกหน้าสองคนในชุดเกราะสีทองเรืองแสงพุ่งเข้ามาทั้งสองเป็นเทพผมที่เปล่งประกายของพวกเขาเป็นสีทองล้วนและพลังเทพจำนวนมหาศาลในร่างกายของพวกเขาบ่งบอกว่าสายเลือดของพวกเขานั้นบริสุทธิ์มาก พวกเขาชำเลืองมองผู้บุกรุกแล้วจ้องมองที่โจแอนนาชั่วขณะหนึ่งพวกเขาเริ่มก้าวร้าวน้อยลงเมื่อเห็นเธอแต่พวกเขายังพูดด้วยน้ำเสียงเคร่งขรึมว่านี่คืออาณาเขตของตระกูลสายฝนเจ้ามาจากที่ใดทำไมถึงพาทาสของเจ้ามาที่นี่ไม่รู้กฎหรือไง พวกเขากำลังคุยกับโจแอนนาทั้งซูผิงและถังยู่หรานถูกมองว่าเป็นทาสของโจแอนนา ท้ายที่สุดแล้วสิ่งมีชีวิตอื่นๆเป็นทาสของเหล่าทวยเทพ แม้แต่มังกรที่แข็งแกร่งก็ยังเป็นทาสนั่นเป็นความคิดที่ฝังลึกในเลือดของพวกเขาทุกชีวิตล้วนด้อยกว่าและโง่เขลาในสายตาของพวกเขา เธอรู้จักพวกเขาหรอ ซูผิงไม่สนใจพวกเขาเขาสามารถคืนชีพได้นับไม่ถ้วนด้วยแต้มพลังที่มีอยู่มากมายเขาดูถูกพวกเขาเหมือนที่พวกเขาดูถูกเขา ตระกูลสายฝน มีการเปลี่ยนแปลงเล็กน้อยในการแสดงออกของโจแอนนาและเธอก็ก้าวถอยหลังไปโดยไม่รู้ตัวและกำลังจะโค้งคำนับ ลำดับชั้นในหมู่เทพมีความสำคัญมากกว่าลำดับของมังกรตระกูลสายฝนมีตำแหน่งสูง โจแอนนาเกิดมาในตระกูลระดับกลางนั่นคือเหตุผลที่เธอกลายเป็นเพียงเทพผู้ปกครองในหลุมศพกึ่งเทพ สมาชิกของตระกูลระดับสูงมักจะมีความสามารถมากกว่าและสามารถกลายเป็นเทพผู้ปกครองได้อย่างง่ายดายคนที่โดดเด่นสามารถกลายเป็นเทพสูงสุดได้ ลูกหลานของพวกเขาบางคนถึงกับเชื่อกันว่าสามารถฝึกฝนจนกลายเป็นเทพโบราณได้ เมื่อเห็นท่าทางของโจแอนนาซูผิงคว้าไหล่ของเธอแล้วขมวดคิ้วถามเธอทำอะไร ด้วยทัศนคติที่ไม่สุภาพของซูผิงโจแอนนาจึงรีบพูดอย่างรวดเร็วว่าตระกูลสายฝนเป็นตระกูลระดับสูงมีชื่อเสียงมากในหมู่เทพมันคงเป็นการหยาบคายที่เราจะมาโดยไม่บอกกล่าว ตระกูลระดับสูงซูผิงรู้สึกประหลาดใจเล็กน้อยเราแค่มาเยี่ยมเรื่องใหญ่คืออะไรเราสามารถออกไปได้หากพวกเขาไม่ต้องการคุยกับเรา ฮืมเทพทั้งสองตกใจเมื่อเห็นพฤติกรรมของซูผิงจากนั้นพวกเขาก็มองโจแอนนาด้วยความโกรธและดูถูกเจ้าเป็นเทพดาษดื่นแต่แบ่งแยกระหว่างเจ้ากับทาสเจ้าเป็นความอัปยศของพวกเราทุกคนและควรถูกฆ่า เทพที่อยู่ทางด้านขวาเพียงยกมือขึ้นและรวบรวมหอกขณะที่พวกเขาพูดคุยกันเหวี่ยงมันไปทางโจแอนนาเห็นได้ชัดว่าเขากำลังจะทำลายเธอรวมถึงซูผิง เราไม่โจแอนนาพยายามอธิบายเธอจ้องไปที่หอกและลืมที่จะขัดขืนไปครู่หนึ่ง ตูมเกิดระเบิดขึ้นพร้อมกับเสียงคำรามโกรธจัดมันอึกทึกมากจนดูเหมือนว่าจะทำให้เกิดแผ่นดินไหวบนภูเขาที่สูงตระหง่านนี้ ซูผิงยืนอยู่ข้างหน้าเพื่อปกป้องโจแอนนาเขาได้ผสานเข้ากับโครงกระดูกน้อยและสุนัขมังกรดำแล้วปลดปล่อยความแข็งแกร่งสูงสุดของเขาเพื่อป้องกันการโจมตีที่ดุดัน เทพตกใจเมื่อเห็นว่าการโจมตีของเขาถูกสกัดกั้นเขาสามารถบอกได้อย่างง่ายดายว่าซูผิงมีระดับที่อ่อนแอกว่าตัวของเขา ยิ่งกว่านั้นเขาเป็นทาสมนุษย์ แม้แต่ทาสในระดับของเขาก็ยังไม่สามารถแข่งขันกับเขาได้แต่ถึงกระนั้นการโจมตีของเขาก็ยังถูกซูผิงสกัดกั้นไว้ ไอ้สารเลวเทพโกรธจัดรู้สึกว่าถูกดูหมิ่นร่างกายของเขาเปล่งแสงและมีรัศมีอันสง่างามปรากฏขึ้นที่ด้านหลังเขาจากนั้นเขาก็เหวี่ยงหอกและโจมตีอีกครั้ง อากาศโดยรอบถูกดูดกลืนและพลังที่สามารถทำลายโลกส่งไปอยู่ที่หอก โจแอนนาจ้องด้วยใบหน้าซีดราวกับลืมวิธีต่อต้าน ซูพิงสังเกตเห็นว่าโจแอนนาเป็นยังไงเขาจึงพลัดเธอด้วยมือที่หนักอึ้งและคำรามเธอทำอะไรไม่จำเป็นต้องมีมารยาทหากพวกเขากำลังพยายามจะฆ่าเธอ โจแอนนาตัวสั่นและหันกลับมามองจากนั้นเธอเห็นซูผิงคำรามและต่อสู้กลับด้วยดาบสีแดงในมือของเขาดาบและหอกปะทะกันด้วยพลังมหาศาลที่มีแสงสีแดงและสีทองวินาทีถัดมาแขนของเทพหักและเขาก็ถูกเหวี่ยงกลับ